สวัสดีทักทายยามสายๆ วันอาทิตย์นะครับ เกี่ยวหญ้ามาครับ วันนี้ก็ไปเกี่ยวหญ้าที่นามานะครับ ดูครับ หญ้าก็กำลังอ่อนๆ ครับ ถือว่าอ่อนอยู่ อ่อนมากก็ไม่ดีครับ ขี้จะไหลครับ วันนี้เกี่ยวมาเยอะเลย จะแยกออกไว้ก่อนหนึ่งกอง อันนี้ก็หญ้าสวยๆ เลยครับ หญ้าผสมผสานครับ เกี่ยวที่คะนาครับ ก็จะมีต้น แบบนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ แต่แถวบ้านเรียกต้นอีเอี่ยนนะครับ หรือว่าหญ้าหนาม วันหยุดก็ไปเกี่ยวแต่เช้าหน่อยครับ กรอบอร่อยเหมือนเดิมครับ โอ้ กองท่วมหัวเลยครับวันนี้ เมื่อวานแม่ใหญ่ก็ แม่ปุ๋ยก็แค้นหญ้าเลยครับเมื่อวาน ติดคอเลย เมื่อวานกินหญ้าหวายล้วน สงสัยเคี้ยวไม่แหลกครับ เมื่อวานแค้นสองสามครั้งเลย แค้นหญ้าครับ ช็อกโก้กินได้ไหมช็อกโก้ ท้องป่องอยู่ตลอดครับช็อกโก้ ปีโป้ โดโดกินอยู่ฝั่งโน้นครับ โดโดข้างแม่ของเขาครับ มุดหาของอร่อยก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ชมน้องวัวกินหญ้ารอบเช้าวันอาทิตย์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ